สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ออกไปตกปลาครับ แต่จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ มาฝาก น้านักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับ แอร์โฟร์ รถยนต์ครับ ที่จริงเราควรทำความสะอาดควรล้างทุก 4 เดือนนะครับนี่ครับผมก็ได้สั่งน้ำยามาจากแอปต่อเต่านะครับ กระป๋องละ 89 บาทนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกไอของที่มีก็มีไขควงแล้วก็น้ำยาก็กระดาษทิชชู่นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ถอด กิ๊บตัวนี้ครับ ถอดกิ๊บออกปึ๊บ แล้วก็ใช้ไขควงครับ ไขควงถอดแอร์โฟร์ออกมา ก็ถือว่าเป็น ชิ้นส่วนที่สำคัญนะครับแอร์โฟร์ ถ้ามันสกปรกมันก็จะทำให้รถเรา กินน้ำมันนะครับ อัตราการเร่ง ปึ๊บ โอ้ลูกยางโอลิงผมมันขาดครับ ค่อนข้างดำเลยนะครับ ครับ โอ้ลูกยางตัวนี้ขาดด้วย โอเค ก็เอากระดาษทิชชู่รองนะครับ ก็เขย่าน้ำยา
เฮ้ย ใจผิดหรือเปล่า
แล้วก็ฉีด น้ำยาเข้าไปล้างเลยครับ
เนี่ยเขียวกางเกงดำเสื้อดำเกงเขียว ไปตลาดเลยครับ
ฉีดให้ทั่วๆเลยนะครับ โอ้ดูครับ ดูคราบที่มันไหลออกมานะครับ นี่ครับ อันนี้ผมไม่ได้ล้างนานนะ ฉีดล้างเข้าไปในรูเลยครับ
เรื่อย
ดูครับ ดูคราบความสกปรกมันออกมา ระวังอย่าให้กระเด็นเข้าตานะครับ มันเป็นพวกน้ำยา แล้วก็ รอให้มันแห้งครับ แล้วก็ดูว่าเราฉีดทั่วถึงไหม แล้วก็ฉีดอีกครับ ฉีดเข้าตามซอกตามนะครับ ให้น้ำยามันไปล้างครับ โห ดูดิครับ ล้างจนกว่ามันจะสะอาดนะครับ โอเค นี่เราก็รอให้น้ำยามันแห้งไปนะครับ เริ่มแห้งแล้ว น้ำยามันแห้งเร็ว ดูครับ ดูความสกปรกที่มันติดอยู่แอร์โฟร์แล้วนะครับ มันทำให้รถเราอัตราเร่งน้อยลงครับ ก็กินน้ำมัน โอเคครับ เดี๋ยวต้องรอให้มัน แห้งก่อนนะครับ ถึงจะใส่ได้ ก็ตอนนี้ก็ แอร์โฟร์เราก็แห้งแล้วนะครับ อันนี้ผมจะมา วิธีการใส่นะครับ ก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆ ชึบ มีน็อตแค่2ตัวนะครับ ก็ ให้มันลงล็อก ของมัน เหมือนเดิมนะครับ ขันเข้าไปครับผม สำหรับวิธีขันน็อตของผมนะครับ ถ้าน็อตมันจะเป็นตรงข้างวันนี้ผมจะ ขัน เขาเรียกว่าอะไรอะขันสลับนะครับ เพื่อให้สองฝั่งมันลงแบบ ลงเท่ากันครับ ค่อยๆหมุนเข้าไปเรื่อยๆ โอเคแน่นละ ก็เสียบปลั๊กให้เหมือนเดิมครับ ชึบ ก็ แค่นี้ครับ การล้างแอร์โฟร์รถยนต์ดูแลรักษากันไปครับ รถของเราใช้งานกันทุกวันครับผม อีก อย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆครับสำหรับการดูแลรถ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผ่อนคลาย by ตั้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ